ถ้าจะเล่นบนหลังคาก็ได้นะ
ไม่ไงผมไม่ไง
มี
โดน
โดดบนหลังคานะพี่โดดบนหลังคานะ เอาเขาโดดเอา
โดดได้ไหม
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งเขาล่วงเหมือนกันนะ
Exploration.
ลอยหนึ่ง
อยู่
อยู่บน
มีเขาอยู่ฝั่งนี้เขาอยู่ฝั่งนี้ตัวหนึ่งเขากำลังชุบอยู่
หมด
สวยโอ้โห อยากเอาอ่ะ
อ๋ออย่าเพิ่งโอ้โหพี่มาชุบน้องก่อนพี่อย่าเพิ่งโอ้โหสิ
Airdrop has been delivered.
โอ้โหอย่างเดียวเลย
หมดตี้ไปจ้า
เพิ่งเก็บของอยู่
โดดถูกตัวด้วย
โอ้ขอบคุณครับ
โทษทีโทษที
ประเด็นอ่ะ
The revived flight will arrive.
ของผมยิง ของผมเมื่อกี้ผลักเขาออกไปหน่อยนึงแหละ
เก็บของอยู่ โทษทีเลยโทษที
Exploration.
รถมาพี่รถมา
เสียงด้านขวาเสียงด้านขวาครับ
ตีต้นไม้ตีต้นไม้
น็อก
อะไรวะเนี่ยกู
โดนไปนัดหนึ่ง
ดาวหนึ่ง
ไม่ต้องละ
หลังบ้าน
ป้อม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 
โดนอีกนัด
ไม่มีกระสุนอีก
อยู่ตรงไหนพี่
Revived flight will arrive.
ตรงนี้ครับตรงนี้
อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถเปล่า
อยู่ผาอยู่ผา
เขาจอดนี่หว่า
โดดลงใหม่ตรงนี้
โนออกแล้ว เฮ้ยเป็นแบบบี้ เออไอตัวนี้อะไรเบอร์13
แตกครับ
เขาทิ้งพี่เขาทิ้ง โดดหน้าพี่
เรียบร้อย
โดดแล้วผมโดดแล้วชิบหาย
นั่นพี่กระโดดแล้ว
นี่เขาอยู่หลังคานะ อยู่ใต้หอสองตัวเลย
เห็นป่ะเห็นป่ะสอง
รถเข้าแล้ว
สนายอยู่สองสนายอยู่ แตก
เขาส่องสไนอยู่นะ
หลังบ้านหลังบ้าน
มีรถเข้ามาข้างไอ้ก๊อฟแล้วมั้ง
นี่
โอ้ย
เขาอยู่บนเขาอยู่บนยอดนะ
พี่มีที่อื่นที่อื่นมา ที่อื่นมาที่อื่นมา
โอ้ยนะผมไม่เห็นใครอีกแล้ว
หมดที่นี้หมดเหลือที่โน้ต
ผมไม่เห็นใครอีกแล้ว
ตรงไหนอะหมี อ๋อเห็นแล้ว
รออยู่
ไม่มีสโนว์เขาอะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้สวย
ตีขับรถตีขับรถลงเลย
เขาโดดเขาโดดเขาโดด
อยู่หลังคา อยู่หลังคาอยู่หลังคาระวัง
Revived flight will arrive.
โอ้ยติดแล้วว่าติดป้อมเขาติดป้อมเขา
ผมไม่เห็นอะไรเลยมืดอะ
ผมรับได้ก่อนแป๊บนึงนะ
อยู่ในบ้าน
พี่อยู่ในบ้าน
เอาละเอาละ มา
นี่ไงโดนระเบิดไปดิ
หมดยังพี่ โอเค
ยัดมั่วเลย
ยิงใครไม่โดนเลย
จอดเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครยิงอ่ะ
สองตัว สองตัว
ป้อมด้วยพี่
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โดนป้อมแม่งเลย
Exploration.
ความล็อกตรงนี้ตัวหนึ่ง นี่นะพี่ ได้อยู่มาละ พี่ตีพี่ตีนี่ ตรงผมนี่ ไป โอเค
Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.
แตกหนึ่ง
ก็ไปเปลี่ยนปืนได้นะ
มีอยู่นี่มี
อยู่หลังห้องน้ำอยู่หลังห้องน้ำ
อุ้ยไม่ตายเจ็บละ
Your team has been killed.
เขาลงข้างล่างพี่ระวัง สวย
หมดยัง
ยัง
ตรงนี้ตาย
ยัง
มีวิ่งเข้ามาหน้าผม
เหลือตัวหนึ่ง
วิ่งเข้ามาหน้าผมแล้ว นั่นกับดัก
งามงาม
ผมไม่เจอใครเลยใช่ไหมเมื่อกี้